สวัสดีครับ เมื่อนานมาแล้ว สมัยตอนที่ผมทำงานอยู่ที่เก่า ผมเคยไปสัมมนา นอนค้างที่ต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง ทำให้ในคืนวันนั้น ผมได้พบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่น่าขนหัวลุก แบบชนิดที่ว่า ผมได้เจอเข้าแบบตัวเป็นๆ เห็นแบบเต็มๆสองตา จนแทบไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เรื่องราวในตอนนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมทำงาน เป็นพนักงานบริษัท อยู่ที่ออฟฟิศแห่งหนึ่ง ในย่านใจกลางเมือง ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่ผมทำงานไป ทุกอย่างก็เป็นปกติดี แต่จนกระทั่งในวันหนึ่ง หัวหน้าก็เดินเข้ามา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า อาทิตย์หน้าจะมีงานสัมมนา เป็นงานที่มาจากส่วนกลาง เป็นการอบรมความรู้ธุรกิจ เขาก็เลยจะหาตัวแทน เป็นจำนวนทั้งหมดสองคน เพื่อไปร่วมงานงานนั้น ตอนนั้นหลังจากที่หัวหน้าบอกมา ทุกคนก็นั่งนิ่ง ไม่มีใครอยากไป เพราะทุกคนก็งานเยอะอยู่แล้ว ต้องทำโอทีกันแทบทุกวัน และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่ผมเป็นเด็ก แม้จะไม่ได้เด็กสุด แต่ผมก็ต้องอาสา เพราะอยากให้เรื่องมันจบ แล้วอีกอย่าง งานสัมมนาก็น่าจะมีเบี้ยเลี้ยง แล้วผมก็จะได้ถือโอกาสไปเที่ยวพักผ่อน ได้เลยพี่โจ้ ถ้าน้องไปเดี๋ยวผมไปด้วย เดี๋ยวผมไปกับน้องเอง อาทิตย์หน้า งานผมน่าจะเคลียร์หมดแล้ว หลังจากที่ผมอาสา ผมก็เห็นว่ามีพี่ที่ทำงานอีกคนหนึ่ง แกยกมือขึ้นมาเหมือนกัน บอกว่าเดี๋ยวจะไปด้วย ซึ่งผมก็โอเคเลยครับ เพราะพี่แกเป็นคนนิสัยดี แล้วก็สนิทกับผมอยู่แล้ว แล้วถ้าต้องไปด้วยกัน มันก็ดีครับ เพราะถ้าหากมีเวลาว่างในช่วงดึก จะได้พากันไปดื่ม หรือไปทำอะไรสักอย่าง เพื่อไปให้ถึงจังหวัดนั้น แต่จนเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อใกล้จะถึงวันที่ไป ก็เป็นเรื่องเลยครับ เพราะปรากฏว่า พี่คนที่จะไปด้วย แกเกิดไม่สบาย เป็นไข้หวัดใหญ่กระทันหัน หัวหน้าก็เลยเดินเข้ามา เพื่อจะหาคนไปแทน แต่ก็ไม่มีใครอยากไป และด้วยความรำคาญ ผมก็เลยบอกเลยครับ ว่าไม่เป็นอะไร เดี๋ยวผมไปเอง ผมไปคนเดียวก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นหัวหน้าก็ขอบใจครับ บอกว่าถ้าเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงข้าว ซึ่งผมก็ไม่อะไร จนกระทั่งถึงวันที่ไป ผมก็ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า ซึ่งในตอนนั้น เขานัดไปขึ้นรถบัสที่ตลาด ไปรวมกับคนจากสำนักงานใหญ่ และเมื่อไปถึง ผมก็ขึ้นรถบัส เพื่อนั่งไปที่จังหวัดแห่งนั้น ซึ่งในปีนั้น เป็นปีที่สวัสดิการค่อนข้างดี ทำให้งานสัมมนาที่ผมไป คือได้ไปที่อุทยานแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่อากาศเย็นสบาย มีธรรมชาติที่สวยมาก มีอาหารการกินค่อนข้างดี แทบจะไม่ต่างจากการมาเที่ยว วันนั้นเมื่อไปถึง ก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ซึ่งกิจกรรมต่างๆ แทบจะไม่ต่างกับเด็กเข้าค่าย คือมีทั้งเต้น มีทั้งร้องเพลง มีเล่นเกมใบ้คำ มีถอดเสื้อผ้ามาต่อกัน ซึ่งผมก็สนุกมากครับ นานๆทีจะได้ทำอะไรแบบนี้ ทำให้ผมคิดเลยครับ ว่าจะได้สัมมนาความรู้กี่โมง ผมก็เลยจัดสเต็ปไปชุดหนึ่ง ออกไปเต้นให้พวกเขาดูกัน จนในคืนนั้น หลังจากกิจกรรมทุกอย่างเสร็จ เขาก็ให้เข้าที่พัก ซึ่งที่พักในคืนนั้น ด้วยความที่อยู่ในอุทยาน มันก็เลยไม่มีโรงแรม ต้องไปนอนที่ค่ายของเจ้าหน้าที่ ซึ่งบางคนก็ได้นอนบ้าน เป็นบ้านพักหลังเล็กๆ พอมีน้ำไฟให้ใช้ บางคนก็ได้นอนบนอาคาร ซึ่งตัวของผมเองก็ได้นอนบนอาคารเช่นกัน คืนนั้นผมก็ขึ้นไปนอน แต่หลังจากที่นอนไป ด้วยความที่เป็นโรคนอนไม่หลับ เป็นคนนอนหลับยากอยู่แล้ว แล้วยิ่งต้องมานอนแปลกที่ มันก็ยิ่งทำให้ผมนอนไม่หลับ ก็เลยนอนพลิกตัวไปมา จนในเวลาประมาณเที่ยงคืน ผมก็คิดเลยว่า ถ้าแบบนั้นจะเดินออกไปสูดอากาศสักหน่อย ทำใจให้สบาย ผ่อนคลายกับธรรมชาติ แล้วหลังจากที่กลับมา ผมก็น่าจะนอนหลับได้สบาย ผมก็เลยเดินลงไปครับ ค่อยๆเดินลงบันไดไปเรื่อยๆ และก็นั่นเลยครับ ด้วยความที่อยู่ในอุทยาน อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เขาก็เลยปิดไฟแทบหมด จนแทบมองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ไฟดวงเล็กๆ เปิดเอาไว้สลัวๆ พอให้มองเห็นทาง ผมก็เลยค่อยๆเดินลงมา และเมื่อลงมาถึง ผมก็ขนลุกเลยครับ เพราะทุกอย่างมันมืดมาก มันเงียบสงบไปหมด มีแต่เสียงป่า มีแต่เสียงจิ้งหรีด แล้วผมก็มองไม่เห็นใครเลย แม้แต่คนเดียว เออ น่าอิจฉานะ พวกคนที่นอนหลับง่ายเนี่ย น่าอิจฉาจริงๆ กูนี่มีกรรมแท้ๆสงสัยชาติที่แล้วขายโอเลี้ยง ชาตินี้เลยต้องมาชดใช้กรรม ผมก็บ่นไปเรื่อยครับ พูดคุยอยู่คนเดียว พูดเล่นกับเจ้าที่เจ้าทาง โดยที่ไม่คิดอะไร แต่แล้วในตอนนั้นเองครับ เมื่อเดินลงมาถึงบันไดข้างล่าง ตรงที่จะออกจากอาคาร ซึ่งในพื้นที่ตรงนั้น ถ้าให้นึกภาพตาม คือข้างหน้าจะมีน้ำตก มีบ่อปลา ที่ติดอยู่ใกล้กับบันไดทางออก แล้วก็จะมีโต๊ะม้าหิน ให้คนมานั่งเล่นกัน ผมก็มองไปครับ และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ผมก็ถึงกับสะดุ้ง จากที่คิดว่าไม่มีคน แต่ผมกลับได้เห็นว่า ผมเห็นเจ้าหน้าที่อยู่คนหนึ่ง เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีอายุ ลักษณะผิวค่อนข้างดำ ใส่ชุดเจ้าหน้าที่ลายพราง กางเกงขายาวสีดำ แล้วก็ใส่หมวกรัดคาง เหมือนกับที่เคยเห็นทั่วๆไป อุ้ย สวัสดีครับ ตกใจหมดเลย พอดีผมนอนไม่หลับ ก็เลยเดินลงมา ในตอนนั้นเอง หลังจากที่เห็นเขา ด้วยความตกใจ ผมก็เลยพูดอะไรมั่วไปหมด ซึ่งเขาก็หัวเราะ แล้วก็ถามกลับมาว่า ที่นี่เป็นยังไงบ้าง อากาศเย็นสบายดีไหม ซึ่งผมก็บอกว่าดีมากครับ ทำให้หลังจากนั้น ผมก็เลยนั่งคุยกับแก ซึ่งจากที่เห็น ผมก็พอจะเดาได้ว่า แกน่าจะอยู่มานาน แล้วก็น่าจะแก่กว่าผม ได้ประมาณสักสิบปี จนหลังจากที่คุยไป ด้วยความไม่มีอะไรทำ แล้วที่โต๊ะม้าหินตรงนั้น มันมีฝาเบียร์ใส่อยู่ในแก้ว เป็นจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ ฝา ผมก็เลยหยิบเอามาเล่น ทำให้ในตอนนั้นเอง เจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามว่า เล่นหมากรุกเป็นไหม ถ้าเป็นก็มานั่งเล่นกัน ซึ่งผมก็งงครับ ก่อนที่จะเห็นว่า เขาจะหยิบพวกหิน พวกกิ่งไม้ หยิบเอาเหรียญ หยิบเอาอะไรแปลกๆ พร้อมกับฝาเบียร์ มาทำเป็นตัวหมากรุกให้ผมเดิน เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เอาเลยครับ เพราะผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ก็เลยบอกจะเล่นกับแก ซึ่งหลังจากที่เล่นไปตาหนึ่ง ก็แพ้ชนะกันไม่ลง แล้วด้วยความที่ตอนนั้น ข้างๆมันมีตู้กดน้ำ ผมก็เลยบอกกับแกว่า ถ้าแบบนั้น เอาแบบนี้ไหม เล่นกันตาละหนึ่งกระป๋อง เพื่อจะหาน้ำกินกัน แต่หลังจากที่พูดออกไป ผมก็สะดุ้งเลยครับ เพราะเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่า แกเป็นเจ้าหน้าที่ ผมไม่น่าไปชวนเล่นพนันแบบนั้น ซึ่งแกก็ขำ แล้วแกก็บอกว่า แกไม่กินน้ำ แกไม่ชอบกิน ถ้าจะเล่น งั้นขอเอาเป็นของดีกว่า ไม่เป็นไร น้องไม่ต้องให้พี่ก็ได้ ถ้าพี่แพ้ เดี๋ยวพี่ให้เอง เอ็งชนะพี่ให้ได้เถอะ เอาพี่ ได้เลย มา เดี๋ยวผมจะเอาของพี่ให้หมดเลย แต่ถ้าผมแพ้ เดี๋ยวผมจ่ายเป็นเงินให้ก็แล้วกันนะครับพี่ ตอนนั้นเขาก็หัวเราะ แล้วพวกเราก็เล่นกัน ซึ่งก็เล่นกันขำๆ ไม่ได้อยากได้อะไรกันมากมาย เพราะผมแค่นอนไม่หลับ ซึ่งหลังจากที่เล่นไป ผมก็รู้สึกว่า แกเป็นคนที่เล่นเก่งมากพอสมควร แต่ผมก็ชนะได้ แกก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวแกจะเอาของให้เอง ผมก็มองครับ แล้วก็เห็นว่า หลังจากที่แกแพ้ แกก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็หยิบของออกมาอย่างหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผมเห็น มันคืออะไรทราบไหมครับ คือเมื่อมองชัดๆ ผมได้เห็นว่า มันเป็นตุ๊กตาตัวเล็กๆ ลักษณะเป็นรูปกระต่าย ตัวประมาณเท่าหัวแม่มือ แต่สีที่ผมเห็น ผมเห็นว่ามันเป็นสีทอง คือมันเป็นทองชัดๆ จนทำให้ผมตกใจ ว่าถ้าถึงกับให้ทอง ผมก็คงไม่เอา เพราะมันแพงไป แล้วก็ไม่ใช่ของที่ควรจะรับมา แต่แกก็บอกว่า ให้รับไปเถอะ มันไม่ใช่ทองแท้ๆ เพราะแกแพ้แล้ว ยังไงผมก็ต้องรับเอาไป ผมก็เลยหยิบมา รับเอามาด้วยความงง แล้วเมื่อจับดู ผมก็รู้สึกว่า กระต่ายตัวนั้น มันเปียกๆชื้นๆ เป็นของที่แปลก แล้วก็น่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากนั้น ท่ามกลางความงง ผมก็เล่นกับแกอีกตาหนึ่ง ซึ่งในตานั้น ผมเป็นคนที่แพ้ ก็เลยจะควักเงินให้ แต่เมื่อควักออกมา แกก็บอกว่าไม่ต้อง แกไม่อยากได้เงิน จะให้ของคืนก็ไม่เอา แล้วด้วยความที่ผม อารมณ์ติดค้างมาตั้งแต่กลางวัน ก็เลยบอกเลยครับ ว่าถ้าแบบนั้น เดี๋ยวผมเต้นให้ดู แล้วผมก็ลุก ขึ้นมาเต้นตลกตลกให้แกดู ตอนนั้นผมก็เห็นว่า แกหัวเราะในลำคอ เหมือนกับสงบสติอารมณ์ ไม่อยากสนุกอะไรมากมาย แล้วหลังจากนั้น พวกเราก็มานั่งเล่นกันต่อ แต่ทว่า หลังจากที่เล่นกันไป ซึ่งในคราวนี้เองแหละครับ ผมก็ชนะแกตลอด ชนะแกมาได้เรื่อยๆ จนจากที่ได้กระต่าย ของมันก็เริ่มชิ้นใหญ่ เป็นพวกกบ พวกลิง บางอันก็เป็นช้าง บางอันก็เป็นก้อนหิน แต่ทว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้น ของทุกชิ้นที่ผมได้มา มันก็เป็นสีทองหมดเลย และเมื่อได้มาเยอะมากขึ้น ผมก็งงมาก รู้สึกงงจริงๆว่าแกเอาของมาจากไหน ทำไมถึงมีเยอะขนาดนั้น แล้วถ้าเกิดเป็นทองจริงขึ้นมา ผมก็น่าจะรวยเละ หรือถ้าหากกลับตาลปัตร กลายเป็นว่าสิ่งของเหล่านั้น เป็นของที่ผิดกฎหมาย แกเพิ่งไปจับสิ่งเหล่านั้นมา แล้วเอาของกลางมาให้ผม ผมจะผิดด้วยหรือไม่ หรืออาจจะเอามาล่อซื้อ เรื่องก็คงจะเป็นอีกอย่าง ผมอาจจะถูกจับ อาจจะเดือดร้อน หรืออาจจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นกับผม จนเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ผมก็เริ่มไม่สบายใจ ก็เลยบอกกับแกว่า ผมง่วงแล้ว จะขอขึ้นไปนอนก่อน แล้วในตอนนั้นเอง แกก็เอื้อมมือมาตบไหล่ แล้วก็บอกกับผมว่า แกขอบใจมาก ที่มานั่งเล่นเป็นเพื่อน ขอให้ผมโชคดี แล้วแกก็หัวเราะ ก่อนที่ผมจะเดินกลับขึ้นมา ผมงงเลยครับ ไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกอย่างไร จนเมื่อเดินกลับขึ้นมาบนห้อง ผมก็ยังนอนไม่หลับ จนถึงเวลาประมาณหกโมงเช้า ที่ร่างกายเริ่มเพลียเต็มที่ ผมถึงได้นอนหลับไป แต่หลังจากที่วูบหลับไป เวลาก็ผ่านไปไม่นาน ก็ปรากฏว่าในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมง ถึงเกือบเกือบเจ็ดโมงครึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงคนโวยวาย ก็เลยตกใจตื่น แล้วก็ชะโงกหน้ามองออกไป และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็น และสิ่งที่ได้ยินก็คือ ผมจับใจความได้ประมาณว่า มันมีคนเดินลงไปลุยน้ำในบ่อปลา ที่อยู่ข้างๆกับโต๊ะม้าหิน จนทำให้ปลาในบ่อนั้นช็อกตายจนเกือบหมด แล้วผมก็ได้ยินอีกว่า เขาบอกว่าน้ำมันขุ่น ทุกอย่างมันเละเทะไปหมด อุปกรณ์ตกแต่งก็หายไป ซึ่งผมก็งงมาก แล้วรีบวิ่งเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ลงไปดูข้างล่าง ซึ่งจากสภาพที่ผมเห็น มันเละเทะมากจริงๆครับ มันเหมือนกับมีคนลงไปย่ำจนตะไคร่ก้นบ่อตีขึ้นมา น้ำขุ่นจนปลาตายเกือบหมด แล้วที่โต๊ะม้าหิน ก็มีแต่เศษตะไคร่ มีแต่คราบสกปรกเต็มไปหมด เมื่อได้เห็นแบบนั้น ผมก็ขนลุกเลยครับ เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่า ของไม่ได้มีมูลค่าอะไรมาก แค่สงสารปลาที่ตาย แต่ก็ไม่เป็นอะไร เดี๋ยวพวกเขาจะไปดูกล้องกัน ตอนนั้นก็เห็นพวกเขาเดินไป ผมก็เดินตามเขาไป เพราะอยากจะรู้เหมือนกัน และเมื่อเดินไปเรื่อยๆ เขาก็เดินเข้าไปในห้องกระจก แล้วก็ย้อนกล้องวงจรปิด และคุณผู้ฟังครับ ผมได้เห็นว่า เขาค่อยๆย้อนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมง ไปจนถึงหกโมง ไปจนถึงตีห้า ตีสี่ ตีสาม ตีสอง และตีหนึ่งตามลำดับ และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ได้เห็นหลังจากนั้น มันน่าขนลุกมากขนาดไหน สิ่งที่ผมได้เห็น และทุกคนได้เห็นคือ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษๆมีผู้ชายคนหนึ่ง เดินลงมาจากอาคาร แล้วก็มานั่งที่โต๊ะม้าหิน ก่อนจะพูดคุย นั่งหัวเราะอยู่คนเดียว หยิบฝาเบียร์มาขยับ หยิบเอาหิน เอากิ่งไม้มาเล่นหมากรุก ก่อนที่ในช่วงหนึ่ง คนคนนั้นจะลุกขึ้น แล้วก็เต้นอยู่ข้างๆโต๊ะม้าหิน ก่อนจะตกลงไปในบ่อปลาคาร์ฟ แล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นอยู่แบบนั้น ก่อนที่จะปีนขึ้นมา แล้วหลังจากนั้น หลังจากที่ปีนขึ้นมา เขาก็โกยเอาพวกตุ๊กตา พวกหินที่อยู่ในบ่อ พวกตุ๊กตารูปสัตว์ ทั้งกระต่าย ทั้งช้าง ทั้งพวกลิง พวกก้อนหินต่างๆ เอามาใส่ไว้ที่ชายเสื้อ ก่อนจะกลับมานั่ง แล้วก็ขยับฝาเบียร์คนเดียว แล้วก็หยิบหินเพิ่ม หอบเอาไว้ในเสื้ออยู่แบบนั้น จนสักพักหนึ่ง ในช่วงเวลาประมาณตีสอง ทุกคนก็เห็นว่า คนคนนั้นลุกขึ้น หันมายิ้มให้กับกล้อง แล้วก็เดินขึ้นไปบนอาคาร ใช่แล้วครับ เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ ผมก็ขนลุกแบบสุดๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือตัวของผมเอง ที่ปรากฏภาพอยู่ในกล้อง โดยที่ผมนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเล่นหมากรุก ทั้งพูดคุยหัวเราะ แล้วก็หยิบของ อยู่เพียงแค่คนเดียว ถึงตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ผมกลายเป็นขโมย ที่ทำปลาเขาตาย แล้วก็หยิบของขึ้นห้องไป พวกเขาก็เลยบอกว่า จะขอขึ้นไปดูบนห้อง ซึ่งผมก็บริสุทธิ์ใจ ก็เลยพาเขาขึ้นไป และเพียงเท่านั้นเลยครับ เมื่อขึ้นมาถึง ทุกคนก็เห็นว่า พวกสิ่งของเหล่านั้น ทั้งพวกหิน พวกกระต่าย พวกช้าง พวกกบ แล้วก็หินหน้าตาแปลกๆ ได้วางอยู่ในห้องเต็มไปหมด ผมหน้าซีดเลยครับ เพราะไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แล้วก็ไม่ได้อยากเป็นขโมย แต่เมื่อตั้งสติ ผมก็กลับได้เห็นว่า สิ่งของทุกอันที่ผมหยิบมา มันมีแต่ตะไคร่น้ำเขียวๆ บางอันก็เลอะจนเป็นสีดำ บางอันก็แตกหัก อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเก่า คือไม่มีสีทอง แล้วก็ไม่ใช่ทองแม้แต่อันเดียว เมื่อเป็นแบบนั้น เขาก็เลยถามกับผมว่า ผมทำไปทำไม เอาสิ่งของเหล่านี้ขึ้นมาทำไม ผมก็เลยบอกครับ ว่าผมเจอเรื่องบางอย่าง ไม่ได้ตั้งใจจะขโมย ผมแค่ลงไปเล่นหมากรุก แล้วเจอกับพี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง แล้วเขาก็ให้ผมมา หลังจากนั้น ผมเลยเล่าให้เขาฟังอย่างละเอียด ถึงสิ่งที่เจอทั้งหมด ซึ่งหลายคนก็ขนลุก แล้วผมก็ยืนยันอีกว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมย ซึ่งเขาก็เชื่อจริงๆ เพราะของมันไม่มีค่า มันเป็นแค่เศษหิน เศษตุ๊กตาเก่าๆ จะเอาไปขายก็คงไม่ได้ แล้วถ้าจะขโมยจริงๆ กระติกน้ำในห้องยังแพงกว่าเลย เออ น้อง ไหนๆเรื่องทั้งหมด ก็มาถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าน้องไม่ได้แต่งเรื่อง น้องไม่ได้โกหกพี่ พี่ขอถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหม ว่าเจ้าหน้าที่ที่น้องเจอ เขาชื่อว่าอะไร ในวินาทีนั้น หลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาถาม ผมก็นึกขึ้นมาได้ว่า ผมเห็นที่หน้าอกเสื้อ เขาปักชื่อว่าสุบิน ผมก็เลยบอกชื่อเขาไป และเพียงเท่านั้นเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็ถึงกับวงแตก บางคนก็ขนลุก บางคนก็น้ำตาซึม บอกว่าอย่ามาอำเล่น ผมก็เลยสาบานเลยครับ ว่าผมเห็นเขาจริงๆ ผมนั่งเล่นอยู่กับเขาจริงๆ น้อง น้องรู้ไหม พี่สุบินเขาตายไปนานแล้ว ถึงจุดนั้น จากภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดทั้งหมด ผมก็ไม่ตกใจแล้วครับ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน น่าจะประมาณสัก สี่ถึงห้า ปี พี่สุบิน แกรักที่ตรงนี้มาก แกมานั่งตรงนี้ตลอด ชวนคนอื่นเล่นหมากรุกเป็นประจำ บ่อปลาแกก็เป็นคนทำ โต๊ะม้าหินก็เป็นของแก ที่แกออกเงินซื้อมาเอง แล้วหลังจากนั้น มันก็มีอยู่วันหนึ่ง ที่แกถึงคาด แกหัวใจวาย แล้วก็นอนหลับ เสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะม้าหินตรงนั้น แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็คุยกันว่า ไม่คิดเลยครับ ว่าแกจะยังอยู่ เพราะมันก็ตั้งหลายปีแล้ว เขาก็เลยบอกกันว่า เดี๋ยวจะทำบุญใหญ่ให้ แล้วในสายวันนั้น ผมก็เลยเอาหินลงไปคืน แล้วก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมเลยครับ เอาแต่จัดบ่อปลา ขัดตะไคร่จนหมด เพื่อทำบ่อปลาใหม่ให้กับเขา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันที่จริง ผมเอะใจตั้งแต่แรก คือตอนที่ผมบอกว่า ตอนที่ตื่นขึ้นมา แล้วได้ยินเสียงคนโวยวาย ผมรีบเข้าห้องน้ำก่อนจะลงไปข้างล่าง ก็คือผมเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ที่เลอะแต่คราบดินโคลน เลอะคราบตะไคร่ ก่อนที่จะเดินลงไป จนหลังจากเรื่องทั้งหมด ผมก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอีกเลย จนถึงวันที่กลับมา ผมก็จับไข้ แล้วหลังจากนั้น จนถึงวันที่เขาทำบุญ ผมก็ขับรถกลับมาเองอีกที และคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากวันนั้น ผมถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว เป็นจำนวนทั้งหมดหกคู่ ซึ่งผมก็ขอบคุณแกมากๆ แต่เมื่อนึกย้อนกลับไป ผมก็นึกติดตลกทุกที อยากจะจุดธูปถามแกเหมือนกัน ว่าทำไมให้ผมถูกรางวัลทั้งที แต่แหมไม่ยอมให้ผมถูกรางวัลที่หนึ่ง